สงครามโลกครั้งที่ 1 World War I เป็นหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์โลก เกิดขึ้นระหว่างปีค.ศ. ศาลา 1914 ถึง 1918 และมีผลกระทบในวงกว้างทั้งด้านการเมือง เศรษฐกิจสังคมและการทหารทั่วโลก สรุปภาพรวมของสงครามโลกครั้งที่ 1 สาเหตุของสงคราม 1. ความขัดแย้งด้านจักรวรรดิและการแข่งขันอำนาจ ประเทศมหาอำนาจในยุโรปเช่นอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมนีออสเตรียฮังการีและรัสเซียแข่งขันกันแสวงหาอาณานิคมและอำนาจ 2. ระบบพันธมิตร ประเทศต่างๆจัดตั้งพันธมิตรกันเพื่อความมั่นคง ทำให้เกิดสองขั้วอำนาจใหญ่ ฝ่ายสัมพันธมิตร Allied Power อังกฤษฝรั่งเศสรัสเซีย ต่อมารวมสหรัฐอเมริกาและประเทศอื่นๆ ฝ่ายมหาอำนาจกลาง Central Power เยอรมนี ออสเตรีย ฮังการี ออตโตมัน บัลแกเรีย 3. การลอบสังหารอาร์คดยุคฟรานซ์เฟอร์ดินานด์ มกุฎราชกุมารแห่งออสเตรียฮังการี ถูกลอบสังหารที่เมืองซาราเยโวเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 1914 เหตุการณ์นี้จุดชนวนให้เกิดสงครามเต็มรูปแบบ ระยะเวลาสงคราม วันที่ 28 กรกฎาคม 1914 ถึงวันที่ 11 พฤศจิกายน 1918 เหตุการณ์สำคัญ 1914 ออสเตรียฮังการีประกาศสงครามกับเซอร์เบีย เยอรมนีเข้าร่วมฝรั่งเศสและอังกฤษเข้าสงคราม 1915 อิตาลีเข้าร่วมฝ่ายสัมพันธมิตร 1917 สหรัฐอเมริกาเข้าสู่สงครามหลังเหตุการณ์เรือดำน้ำเยอรมันทำลายเรือพาณิชย์และการเปิดเผยจดหมายซิมเมอร์มัน 1918 ฝ่ายสัมพันธมิตรตอบโต้และตีโต้กลับจนฝ่ายมหาอำนาจกลางพ่ายแพ้ จุดจบของสงคราม เยอรมนีลงนามสงบศึกวันที่ 11 พฤศจิกายน 1918 สนธิสัญญาแวร์ซาย Treaty of Versailles ในปี 1919 วางข้อกำหนดให้เยอรมนีรับผิดชอบและชดใช้ค่าเสียหาย ผลกระทบของสงคราม เสียชีวิตประมาณ 20 ล้านคนและบาดเจ็บอีกมากกว่า 21 ล้านคน การล่มสลายของจักรวรรดิใหญ่เช่นออสเตรีย ฮังการี ออตโตมัน เยอรมนี และรัสเซีย เกิดรัฐใหม่ในยุโรปกลางและตะวันออก การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีการทหาร อาวุธเคมีรถถังเครื่องบิน นำไปสู่ความไม่พอใจโดยเฉพาะในเยอรมนีซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่สงครามโลกครั้งที่สอง